ครับ สวัสดีครับ พบกับ chamnan channel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อปลูกต้นไม้ยังไงให้งามในสไตล์ของชำนาญนะครับ ก่อนอื่นก็จะให้ดูต้นไม้ก่อนนะครับ ต้นตาลที่ผมปลูกไว้ ก็ใบใช้ได้งามดีนะครับ ต้นปาล์มหางกระรอกก็เขียว งามมากๆต้นนี้ก็เป็นต้นพลู น่าจะเป็นพลูบราซิลก็เขียวชอุ่ม งดงามครับ ก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะใช้ปุ๋ยยูเรียบ้างปุ๋ยสามเดือนละลายช้าบ้าง แล้วก็อาจจะมีใส่พวกขี้งัวหรือเรียกว่ามูลสัตว์นะครับ ก็ใช้กันได้หลายหลากวิธีนะครับ แต่สำหรับผมวันนี้ก็จะมาแชร์บางสิ่งบางอย่างที่ทางผมได้ใช้แล้วก็เห็นว่ามีการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ดี แล้วก็การลงทุนก็ไม่สูงนะ เพื่อดินของเราจะได้ไม่ด้านไม่เสียง่ายๆนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับครับนี่แหละสิ่งนี้นะครับที่ทำให้ต้นไม้ของผมเจริญงอกงามนะครับ นี่ครับ เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยย่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไส้เดือนนะครับ เป็นไส้เดือนพันธุ์ต่างประเทศ ชื่อว่าพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ เราก็จะทำการคือให้อาหารเขาก็คือจะเป็นตัวปุ๋ยคอก ถ้าจะให้ดีเราก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกที่เป็นของโคนมนะครับ ถ้าเป็นของโคนมเนี่ยจะมีข้อดีก็คือมีโปรตีนสูงมากๆ ที่ไส้เดือนมูลไส้เดือนก็จะออกมามีคุณภาพมาก แต่สำหรับผมมูลงัวที่เป็นงัวนมเนี่ยจะหายากหน่อย ผมก็เลยใช้ปุ๋ยคอกทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไส้เดือนพัน เอ เอฟ เป็นแบบนี้ครับ ตัวเขาจะแบนๆ ยาวๆ อันนี้ผมไม่ได้เอาตัวมามาใส่ในมูลนะครับ ผมวางมูลไว้แล้วตัวเขาก็จะจะเข้ามาอยู่เองมาหาอาหารของเขาเองนะครับ พอดีวางไว้ตากฝน มันก็จะแฉะๆหน่อยนะครับ อันนี้ในกระถางก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นมูลไส้เดือนแล้วก็เป็นร่วนๆดินก็จะร่วน ต้นไม้ก็จะ รากฝอยก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยครับ ไส้เดือนพัน เอ เอฟ เนี่ย ก็สามารถปรับตัวเข้ากับพื้นที่ของเราได้หมดนะครับ แม้แต่ในกระถางอ่างปลา ไส้เดือนก็เข้าไปอยู่ได้เหมือนกัน ถึงจะอยู่ในน้ำมีน้ำ เขาก็อยู่ได้นะครับเนี่ย อยู่ไปทั่วเลยนะครับ ปูเลือด ใบใหญ่มากนะครับ เมื่อปลูกลงดินที่มีไส้เดือนอยู่ ใบใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ใหญ่มากๆ ส่วนนี้ก็คือเคล็ดลับนะครับของผมที่ไม่ต้องไปพึ่งปุ๋ยเคมีอะไรมากมายนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากหาปุ๋ยแบบธรรมชาติธรรมชาติก็แนะนำเลยนะครับ หาไส้เดือนพัน เอ เอฟ เอามาเลี้ยง เราก็จะได้มีปุ๋ยไว้สำหรับใช้ แล้วต้นไม้ก็งาม สำหรับการเลี้ยงก็ง่ายๆครับ ถ้าเราได้ปุ๋ย คอกมาแล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกแช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้สัก สามถึงเจ็ด วันก็ได้นะครับ ใส่น้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้ก่อน ส่วนน้ำของการแช่มูลไส้เดือนเนี่ยเราก็เอาไปรดต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้ เจริญงอกงามได้ดีเช่นกันนะครับ หลังจากเราแช่ปุ๋ยคอก ได้ที่แล้วเราก็เอามาใส่ ตะกร้าแบบนี้ แล้วก็เอาตัวไส้เดือน มาใส่อีกทีนะครับ <laughs>